พบกับรายการ
PR3 Talk
ทุกวันจันทร์ทางไทยทีวี3.com
อย่าลืมนะคะ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาโบเล็กค่ะ
และผมPRนายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ PR รูปแบบใหม่สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จัดเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ PR
PR3 Talk มาแล้วมาแล้วปฏิทินช่อง 3 มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ
ใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่อยู่ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ วันที่ 24 25 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ มีอะไรครับ
เหล่านักแสดงจะมาแจกลายเซ็นกันลงปฏิทิน ใครที่ยังไม่มีนะคะก็รีบหามาด้วยนะ
ห้ามพลาดนะครับ
ช่วงจ้าจ๋าสาวPRข่าวแรกวันนี้ชมรมกอล์ฟช่อง 3 จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล มูลนิธิครอบครัวข่าวประจำปี 2558 ไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ ชมรมกอล์ฟช่อง 3 จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เพื่อนำรายได้มอบให้มูลนิธิครอบครัวข่าว เพื่อช่วยเหลือสังคมและสาธารณประโยชน์นำทีมโดยคุณอัจฉาสวนปากแพรกรองประธานกรรมการมูลนิธิ เป็นประธานเปิดงานณสนามกอล์ฟปัญญาอินทรากอล์ฟคลับบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่เช้าจากบรรดาผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆ และเหล่านักกีฬากอล์ฟมาลงทะเบียนเข้างาน และได้รับการต้อนรับจากนักแสดงจากช่อง 3 อาทิเมนิสาชน พราวกรัญชิดา ยายาวรินรดา และมุกศิลินรัตน์โดยมีทั้งผู้บริหารจากทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 รวมถึงภาคีสมาชิก ภาครัฐ และเอกชน ศิลปินนักแสดงเข้าร่วมก๊วนกันมากหน้าหลายตา อาทิโอมอัจฉา อเล็กซ์เลนเดล ป๊อกโคสวิท หลุยส์สกอต โกสินทร์ราชกรม เตยพงศกร ปั้นจันปรมะ เมฆวินัย หนุ่มคงกระพัน อ๊อกกิรติ และเมย่านนทวัน ปิดท้ายงานเลี้ยงด้วยการมอบรางวัลในช่วงค่ำที่มีศิลปินจากทางช่อง 3 ได้มามอบความบันเทิง รวมถึงยังได้มีกระเป๋าเดินทางช่อง 3 มาร่วมให้ประมูล จนได้เงินเข้ามูลนิธิครอบครัวข่าวเป็นจำนวนเงิน 12,000 บาท นอกจากได้ร่วมการแข่งขันแล้วยังได้บุญอีกด้วย ช่อง 3 ส่งนักแสดงร่วมแข่งขันโบลิ่งทอยแก่นคนทำสื่อครั้งที่ 3 ค่ะ สภาวิชาชีพกิจการ การแพร่ภาพ และกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ร่วมกับผู้ประกอบวิชาชีพการแพร่ภาพและการกระจายเสียง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานี ผู้ผลิตรายการ ดารา นักร้อง นักแสดง ผู้จัดรายการ ผู้ดำเนินรายการ และผู้ประกาศข่าว จัดการแข่งขันโบลิ่ง ทอยแก่นคนทำสื่อครั้งที่ 3 โดยครั้งนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ส่งนักแสดงอาทิกฤษอมรชัยเลิก ตุลภากร จากละครเรื่องทางผ่านกามเทพ พร้อมด้วยนักแสดงจากละครเรื่องลวงตามหาชน และทีมนักแสดงจากละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ณ DHL Duo Rhythm and Bowl สยามพารากอน มาต่อกันที่ละครใหม่ที่กำลังจะ on air จะเป็นเรื่องอะไรนั้นโบเล็กขออุบเอาไว้ก่อน ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไฟล้างไฟเป็นละครโทรทัศน์แนวโรแมนติกดราม่าที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์รับบทเป็นนรุตประกบคู่กับสาวแมทภีรนีย์รับบทเป็นลีลา เป็นเรื่องราวของไฟแค้นที่สุมอกของผู้เป็นพ่อที่ทำให้หัวใจของลูกอย่างลีลาต้องตกนรกทั้งเป็นหญิงสาวจึงทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อผลาญความสุขของศัตรูโดยการแก้แค้นหวังเพียงให้พ่อได้พบกับความสุขสักครั้ง แต่เกมนี้ไม่ง่ายเมื่อความกตัญญูของนรุตเป็นเกราะป้องกันและพร้อมจะฟาดฟันกับทุกคนเพื่อปกป้องครอบครัว เมื่อเกมของความแค้นกลับจุดไฟรักในหัวใจของเขา เขาจึงต้องทำทุกทางเพื่อดับไฟแค้นในหัวใจครั้งนี้ด้วยความรักที่หญิงสาวมิอาจต้านทาน ติดตามได้ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:20 ทางช่อง 3 Original และช่อง 33 HD วันพฤหัสที่ 19 พฤศจิกายนนี้เสนอเป็นตอนแรกค่ะ เปิดแล้วนะคะเว็บไซต์ที่จะทำให้คุณสามารถติดตามชมความเคลื่อนไหวของ Miss Chinese International Pageant 2016 เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ thaitv3.com/misschinese2016 เท่านี้คุณก็สามารถติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องมิ้นท์และพัทธิดาคงกระพันธ์ตัวแทนสาวไทยเชื้อสายจีนที่จะไปประกวด Miss Chinese International Pageant 2016 ได้แล้วล่ะค่ะ
พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่วง Insight กับนายเผือกนะครับ วันนี้นะครับผมยังตามไปเผือกกับเหล่าเซเลบดาราอีกเช่นเคย ว่าถ้าลอยกระทงเนี่ยเขาอยากจะลอยอะไรไปพร้อมกับกระทง อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ไปชมกันเลย
ค่ะก็สำหรับวันลอยกระทงนี้นะคะ ถ้าไม่ลอยกระทงจะลอยอะไรดีโบลิ่งว่าลอยทะเลดีกว่าค่ะ เพราะว่าปกติก็ <laughs> ใช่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  <laughs> พี่โจอี้กันไปนะคะ ไม่ว่าปกติโบลิ่งก็ชอบไปทะเลอยู่แล้วนะคะ หาโอกาสไปทะเลอีกดีกว่า
คิดว่าคงจะลอยลงอ่างนะครับ แต่อย่าเพิ่งคิดลึกเป็นอ่างน้ำที่บ้านนั่นเอง เพราะว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เราก็อยู่บ้านนะครับ เปิดน้ำร้อนๆลอยอยู่ในอ่างที่บ้านแค่นั้นสบายสบายใจครับผม
ค่ะในวันลอยกระทงนะคะ เดียก็อยากจะลอยความทุกข์ความกังวลไปกับกระทงของเดียด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความกังวลแล้วเนี่ยเราก็จะทำงานได้เต็มที่ 100%มากขึ้นนะคะ
สวัสดีครับ วันลอยกระทงปีนี้นะครับ ผมเองก็อยากจะลอยความเหนื่อยที่เกิดขึ้นในปีนี้ทั้งหมดให้ลอยไป แล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันสบายมากขึ้น แล้วก็สนุกเหมือนเดิมครับ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่จัดของรางวัลสุดพิเศษมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยกับช่วง PR จัดไป
เพีย จะไป และถ้าหากใครนะครับอยากได้โปสเตอร์สวยๆ หรือว่าเสื้อยืดสวยๆนะครับจากละครทางผ่านกามเทพเพียงแค่เข้าไป
ที่เว็บไซต์ thaitv3.com เท่านี้ คุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดี มีสิทธิ์รับเสื้อยืดสวยๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ PR3Talk ได้ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มทางเว็บไซต์ thaitv3.com ค่ะ
ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมลูกเกดจาก The Face Thailand Season 2 นะคะ ฝากติดตามและเชียร์ให้กำลังใจพวกเราทีมลูกเกด
ทางช่อง 3 HD และก็ช่อง 3 Original ค่ะ
ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 5:25 น.ค่ะ
ฝากติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ